สวัสดีครับมาวันนี้เรามาเฉลยกันนะเมื่อวานไม่แน่ใจว่ามีคนทำแล้วหรือยังนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับถ้าแบบ อยากจะลองว่าทำยังไงลอง stop วิดีโอวิชัด แล้วลองลงมือทำดูก่อนนะครับใครไม่รู้ว่าเอ๊ะสูตรนี้มายังไงมาจากไหนหรือเจอวงจรแบบนี้เรียกว่าวงจรอะไรลองย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆก่อนนะครับ โอเคไหม อ่ะพี่ชัดขออนุญาตเฉลยแล้วนะไวเลยนะไวเลยนะครับ เอามาดูกันครับน้องๆ เขาบอกว่าเซลล์ไฟฟ้าชุดหนึ่งนะครับประกอบด้วยเซลล์6เซลล์ต่อกันแบบผสมนะชัดเจนนะต่อกันแบบไหนต่อกันแบบผสมดังรูปนะครับมีความต้านทานภายในเซลล์ละ1โอห์มต่อกับความต้านทานภายนอกดังรูปจงหากระแสที่ไหลมาในวงจรและกำหนดให้ E เนี่ยเท่ากับ2โวลต์E ตรงนี้เท่ากับ2โวลต์นะ เนี่ย E นี่เท่ากับ2โวลต์ โอเค E เท่ากับ2โวลต์ โอเคลงมือทำกันเลยครับ step ที่1ทำยังไง ยุบ ไปไหนก่อนนี่ ยุบความต้านทานภายนอกก่อนความต้านทานภายนอกแบบนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ แบบนี้ต่ออะไรกันอยู่ต่อขนานจำได้ไหมถ้าต่อขนานกันแบบเท่ากัน จะมีกี่ตัวก็แล้วแต่ ต่อขนานในจำนวนที่ R เท่ากันทุกตัวมีกี่ตัวก็แล้วแต่มันเลยได้เป็นอะไรฉันขอเรียกว่า R รวม1ก็แล้วกันนะครับเพราะว่านี่เป็นเซตที่1นะครับ R รวม1ก็เลยเท่ากับ R ส่วน N เพราะนั้น ความต้านทานที่ให้มาคือ9โอห์มถูกต้องไหม มีทั้งหมดกี่ตัว1ตัว2ตัว3ตัว จบครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็เลยได้ตัดเหลือ3โอห์มโอเคไหมครับ โอเคไหม R รวม1เท่ากับ3โอห์มเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้3โอห์ม แล้วตรงนี้มันถูกยุบไปถูกต้องไหมลูกพอมันถูกยุบไปเนี่ยมันก็จะเหลือแค่อันเดียวก็คือ3โอห์มต่ออะไรกับ5โอห์มครับต่อกันแบบอนุกรมถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้น R ภายนอกหมดยัง R ภายนอกมีแค่นี้เนาะมีแค่3กับ5เพราะฉะนั้น step ที่2ของเราลูก ขอเขียนเป็นซิกมา R รวมเลยได้ไหม R ภายนอกรวมเลยนะก็คือ3บวกกับ5กลายเป็นเท่าไหร่ลูกกลายเป็น8โอห์มเนี่ยเชฟไม่น่าถามได้ง่ายขนาดนี้ นะ เอาจบแล้วเนี่ย ได้ซิกมา R รวมมาแล้วเนี่ยตัวที่เราต้องใช้แน่นอนในสูตรเนี่ย ถูกไหมเพราะเราต่อกันแบบ ผสมครับ มาแบบผสมจำสูตรแบบผสมได้ไหมจำสูตรแบบผสมได้ไหม step ที่3ของเราสูตรแบบผสมก็คือ I เท่ากับ E ส่วนด้วยอะไร R ใหญ่ ส่วน X บวกกับ R เล็กส่วน Y E เท่ากับเท่าไหร่ครับโจทย์ให้มาคือ เดี๋ยวที่ไม่พอ เผื่อเพื่อนๆไม่เห็น E เท่ากับเท่าไหร่ลูก E ในข้อนี้ให้มาเท่ากับ2โวลต์ เขียนลงไป R ใหญ่ของเราเท่าไหร่ครับ8โอห์ม ถูกไหมลูกส่วน x x คือใครจำได้ไหมครับ x คือจำนวนเซลล์ไฟฟ้าลูกนี่ไงเซลล์ไฟฟ้าในแต่ละแถวเนี่ยเซลล์ไฟฟ้ามีกี่ตัว2ตัวเนี่ยคือตำแหน่ง x เอาทันไหมตรงนี้เรียกว่า x แล้วด้านนี้เรียกว่า y โอเคไหมลูก y ก็จะมี1 2 3 x ก็จะมี1 2นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ r ใหญ่ส่วน x x คือ2นะบวกกับ r เล็ก r เล็กของเราโจทย์ให้ความต้านทานภายในมาเซลล์ละ1โอห์มลูก r ใหญ่ส่วน x r เล็กส่วน y y คือกี่แถว1 2 3 3แถวครับบวกกับ8ส่วน2บวกกับ1ส่วน1ส่วน3ที่เหลือก็คิดเลขหมดหน้าที่พี่ชัดแล้วนะเอาจริงๆตามทันกันไหมครับตัวนี้ตัดได้4ก็จะกลายเป็น2บวกกับ4บวก ส่วนด้วย1ส่วน3ถูกไหม ตรงนี้ก็จะกลายเป็น อะไรลูก4 3 12 12บวก1เป็น13ก็จะกลายเป็น2ส่วนด้วยอะไรครับ12 13ส่วน3 3เศษส่วนซ้อนย้ายขึ้นไปคูณด้านบน ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ลูก6ส่วน13ครับ6ส่วน13ทำไงดี หารเป็นไหม เอาคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับหรือพี่ชัดหารให้ดูเลยเอา I นะลูก I รวมของวงจรเราก็เลยกลายเป็น13ได้0ถูกไหมใส่จุดเติม0 13อะไร13 3 39 13 4 52 52เหลือเศษ8เติม0ถูกไหม13อะไรไม่เกิน80 13 13 13 2 26 13 3 9 13 4 5 2 13 5 65 13 6 78 13 6เนาะ ประมาณ13 6ใครที่ยังท่องสูตรคูณไม่ได้นะครับพี่ชัดบอกว่า ลำบากมากนะลูก นะหรือถ้าใครหารยาวหารสั้นไม่เป็นอันนี้ก็ลำบากนะครับ ประมาณนี้นะ ตามทันไหมครับตามทันหรือไม่ทันยังไง คอมเมนต์มานะลูก นะครับเดี๋ยวจะพยายามลงโจทย์ นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราค่อยอัปเกรดไปแบบ การต่อวงจรของเคอร์ชอฟ นะครับ star delta นะครับเดี๋ยวแพทจะพยายามลงเนื้อหาให้เสร็จแล้วก็ลงโจทย์โอเคไหมลูกเอาประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน Facebook ใน YouTube นะครับมาคอมเมนต์กันได้เลยนะทันหรือไม่ทันยังไงนะครับหรือพี่ชัดเพิ่มเติมตรงไหน ทักมานะลูก สวัสดีครับ